กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube น้องเบียร์นะครับ หลังจากห่างหาย จากคันนี้ไปหนึ่งปีกว่าๆนะครับ หลายคนอาจจะจำได้นะครับคันที่ ลงข้างทาง เมื่อปีที่แล้ว เมื่อปีที่แล้วนะครับกับ น้องหวานเย็นนะครับ เนี่ยสายาน้องหวานเย็น คีบได้เยอะครับแต่ว่าวิ่งได้แค่นี้นะครับวิ่งเร็วไม่ได้ ก็มาใส่ไม้ครับ เออ ก็มา ใส่ไม้ท่อนนะครับไม้ยางพารานะครับ ไม้ท่อนนะครับ ไม้เออ เอาไปลงที่ หลายคนอาจจะรู้นะครับเอาไปลงที่ อัน กันทะลักนะครับไอสี่แยก สี่แยกบ้านจานนะครับ จะมีโรงปอกอยู่ตรงนั้นโรงแบบเป็นโรงปอก แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ แต่ไม่ได้ไปนะครับ มีเยอะครับ มีหลายโรงงาน แต่เจ้าของไม้บอกให้เอาไปกันทะลักนะครับไปตรงสี่แยกบ้านจาน ก็จะพานี้ก็ผมก็จะพามาดูน้องหวานเย็นอีกสักรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยไม้เพิ่งขึ้นได้สองขีบ ไม้ที่อยู่ในรถคือไปเอามาอีกอีกแปลงหนึ่งนะครับ แกตัดอยู่สองที่นะครับไปเอาตรงตรงแปลงเล็กตรงที่เสร็จแล้วก็มาเอาที่แปลงใหญ่ แล้วมาดูไม้ยาง เนี่ยแค่นี้ ไม้บ้านผมนะครับไม้แถวบ้านใหญ่สุดแล้วเนี่ย เอ่อไม่เคยถามว่าใหญ่ไหม ไม่ใหญ่นะครับไม้เล็ก สวนใหญ่ก็มีสวนเล็กก็มีนะครับ เป็นบางที่นะครับ นี่นะครับ น้องหวานเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังก่อน ความยาวเมตรสามสิบนะครับปิดท้ายได้นะครับ ถ้าตัด ถ้าตัดเมตรสามสิบสามนะครับจะปิดท้ายไม่ได้นะครับจะจะต้องยื่นออกมานะครับ อันนี้คือปิดท้ายได้มาดู หน้าไม้ ตัดไปแล้วสี่ห้าวัน ตัดไปแล้วสี่ห้าวัน ทางออกก็ทรหดอ่ะ เนี่ยแล้วเรามาดูโอ๊ย เรามาดูน้องหวานเย็นครับ แล้วพาไปชมพาไปชม มองยากนะครับ มันมองยาก มันขับยาก ขับยากมากนะคันนี้ นี่นี่นี่เจ้าของนะครับ ตัวคนคนที่ขับ คนที่ขับน้องหวานเย็นเนี่ย แกบอกว่าไม้ไม่เต็มรถหรอก แกบอกว่าไม้ประมาณเจ็ดแปดตัน อันที่จริงก็ไม่ได้ใส่เต็มรถก็ได้สิบตันอยู่นะ ข้างหลังอ่ะ สองขาหลังอ่ะ จะเพียงเพียงราวพอดี จะเพียงแบบเพียงกระบะรถพอดีอ่ะ แต่ขาหน้า ขาที่ข้างหน้า จะไม่เต็มนะครับ จะจะเหลือไว้ประมาณหนึ่งช่อง เหยียบต่อแล้วก็ขึ้นแล้วก็เวฟคาร์รถก็จะหมดนะ แกบอกว่าคาร์รถก็หมด รถไม่วิ่งอีกนิดเดียวก็เต็มแล้วต้องขออภัยที่กล้องสั่นนะครับ เพราะใช้มือถือถ่ายไม่มีกันสั่น แขนก็สั่นนะครับ ปวดแขนไม่ใช่แกจะมาตรงนี้เนี่ยแหละครับที่มาคำว่าของน้องหวานเย็นโคตรยาวอ่ะ ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าเมตรถึงหกเมตรนะเนี่ย จากจากปลายอ่ะ จากปลายตรงนี้ถึงปลายฝั่งนี้ ตั้งแต่ข้างหน้าจนถึงข้างหลังอ่ะ ผมว่าไม่ต่ำกว่าห้าเมตร ห้าเมตรห้าสิบเลย ยาวมาก ยาวแล้วรถทีนี้รถก็เลี้ยวได้น้อย เลี้ยวได้นิดเดียวโยก ดูดิโยกเป็นสิบที แกบอกว่าจะเปลี่ยนคีบใหม่อยู่ ถ้าบอกว่าจะเปลี่ยนคีบใหม่เขาบอกว่าซื้อคันใหม่เลย คันนี้ก็จอดอยู่บ้าน จอดโซไว้บ้านเลย เอาคันใหม่เลย กำตัวน่ะ ผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายนะ เนี่ย นี่แหละน้องหวานเย็น ทำไมถึงเลือกน้องหวานเย็นก็ นี่แหละครับ ตามที่เห็นเลยครับ เสียจะขึ้นรถได้แต่ละคลิป ใช้เวลานิดนึง ถามแกว่าถอยรถอีกไหม แกบอกพอแล้วนะฮะ แกว่าจอดตรงนั้นแหละ ดูดิ ดูดิ ใหญ่ไหม เพราะว่าคีบเนี่ยมัน มันไม่เหมือนคีบที่จะมาคีบไม้เลย แบบเหมือนมันจะเป็นรถตักมาก่อนนะ เป็นมือตักมาก่อนแล้วมาเปลี่ยนมือเป็นมือคีบนะ เท่าที่มองดู น่าจะเป็นคีบรุ่นในตำนานเลย รุ่นแรกเลยล่ะนะ ครับ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เอาน้องหวานเย็นมาฝากนะครับ <laughs> หลังจากหายไปนานนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย